สวัสดีค่ะ อุ้มนะคะ อุ้มก็อายุ 24 ปีแล้วนะคะ แล้วก็ทำงานเป็น AE อยู่ค่ะ วันนี้นะคะ อุ้มก็อยู่ที่ CrystalCrown นะคะ ก็เป็นสถาบันสักคิ้วชั้นนำของประเทศไทยเลยนะคะ วันนี้เนี่ยที่เลือกมาสักคิ้วที่ CrystalCrown เนี่ยนะคะ ก็เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราเป็นพนักงานออฟฟิศใช่ไหมคะ เราก็ต้องตื่นแต่เช้าไปทำงานทุกๆวันเนี่ย เวลาเราต้องมานั่งเขียนคิ้วทุกวันเนี่ยค่ะ มันทำให้แบบเสียเวลามากๆเลย ก็เลยเข้าไปดูรีวิวนะคะ ว่าเอ๊ะเราจะสักคิ้วเนี่ยเราจะไปที่ไหนดี สุดท้ายเราก็มาเห็นรีวิวของอาจารย์แอฟนะคะ ก็เห็นแล้วว่าน่าเชื่อถือมากๆ แล้วก็มาทำที่ CrystalCrown เนี่ยแน่ใจได้เลยว่าเป็นสถาบันชั้นนำระดับประเทศ แล้วก็มีใบรับรองระดับประเทศแล้วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้เลยว่าเป็นธรรมชาติแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เทคนิคที่อุ้มได้ปรึกษากับอาจารย์แอปเอาไว้เนี่ยก็จะเป็นเทคนิคการสักคิ้วแบบ hair stroke นะคะ ซึ่งจะเป็นเทคนิคที่บอกได้เลยว่าเป็นธรรมชาติมากๆ แล้วก็คิ้วก็จะดูฟูเป็นลายเส้นตามเทรนด์ณตอนนี้เลยนะคะ ซึ่งเทคนิคแบบนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่มีเลือดเลยสักไม่น่ากลัวเลย แล้วก็ใครที่สักคิ้วแล้วกลัวว่าเอ๊ะต้องรอ 7 วันหรือเปล่ากว่าจะโดนน้ำได้อะไรเงี้ยค่ะ ที่นี่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ เพราะว่าสักปุ๊บก็สามารถโดนน้ำได้เลยไม่มีปัญหาเลยค่ะ เราก็ต้องบอกเลยนะคะว่าณตอนนี้เนี่ยมีไม่กี่สถาบันไม่กี่ที่นะคะ ที่จะสามารถสักคิ้วที่เป็นเทคนิค hair stroke ที่เป็นเทคนิคใหม่ล่าสุดนะตอนนี้ในแบบนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนดูรีวิวดีๆ แล้วก็ถ้าอยากได้ที่มั่นใจแล้วก็ปลอดภัยจริงเนี่ยแนะนำให้มาที่ CrystalCrown เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะ อุ้มจะเข้าไปสักคิ้วกับอาจารย์แอปแล้วนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวตามมาเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนของการทายาชาแล้วนะคะ มาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็ทายาชาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนการรอยาชาของคิ้วแบบ hair stroke เนี่ยก็รอเพียงแค่ 5-10 นาทีแค่นั้นเองค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีน้องอุ้มค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาดูแลคิ้วน้องอุ้มนะคะ แล้วก็ให้ ท่านทุกท่านได้ดูด้วยนะคะว่าน้องอุ้มมีปัญหาแบบไหนนะคะ เราจะทำการแก้ปัญหาคิ้วของน้องอุ้มอย่างไรแล้วจะออกเป็นแบบไหนนะคะ วันนี้อาจารย์จะพามาดูนะคะ มาพร้อมกันเลยมานะคะ อันนี้คิ้วน้องอุ้มนะคะ สภาพผิวก่อนนะคะ สภาพผิวน้องอุ้มเป็นสภาพผิวที่ดีมากนะคะ ผิวแบบนี้ไม่ว่าจะสักอะไรก็ติดสีลอกออกมาก็สวยนะคะ สังเกตผิวน้องอุ้มเนี่ยจะเป็นผิวที่เนียนละเอียดมากเลยนะคะ ผิวเด็กพูดง่ายๆเลย แต่ว่าสำหรับช่างแล้วเนี่ยสำหรับอาจารย์แล้วเนี่ยผิวแบบนี้จะบอกว่าสักติดยากมากนะคะ ช่างเหนื่อยมากค่ะ ผิวดีผิวเด็กนะคะ สักติดยากสักใช้เวลาสักนานนะคะ เนื่องจากว่ายังมีอิลาสตินและคอลลาเจนใต้ผิวหนังเนี่ยเยอะมากอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะใช้เวลานานนิดหน่อยนิดนึงนะคะ เพราะคิ้ว hair stroke เนี่ยค่อนข้างเป็นเทคนิคที่ละเอียดมากนะคะ แล้วก็ปกติก็ใช้เวลานานอยู่แล้วนะคะ วันนี้จะค่อยๆละเมียดละไมให้ออกมาดีที่สุดนะคะ คิ้วสองข้างไม่เท่ากันค่ะ ด้านซ้ายนะคะสังเกตว่าโหนกด้านซ้ายเมื่อเราทาบเข้าไปตรงๆนะคะ เห็นไหมคะ ช่วงโหนกด้านซ้ายเนี่ยจะสูงกว่าด้านขวาอย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็จะสูงขึ้นมาทั้งระดับตาเลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะเอาไม้บรรทัดมาวางให้ดูนะคะ ประมาณนี้นะคะดูนะ เวลาน้องอุ้มลืมตาเห็นไหมคะ ระดับรอยพับตาของตาด้านซ้ายเนี่ยอยู่เหนือตาด้านขวาเยอะเลย บริเวณนี้เลย แปลว่า ตาและคิ้วด้านนี้ค่ะ ต่ำลงมากว่าด้านซ้าย ประมาณ 4-5 มิลเลย ซึ่งถือว่าในการสักคิ้วถือว่าเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการปรับคิ้วสองข้างให้เท่ากันนะคะ เราจะไม่ยกคิ้วด้านนี้ขึ้นมาแบบนี้ เพื่อให้โหนกคิ้วเท่ากันแบบนี้นะคะ เราจะไม่ทำถึงขนาดนั้น แต่เราจะปรับในโครงคิ้วเดิมของน้องอุ้มให้สองข้างดูเป็นทรงเดียวกัน แต่สิ่งที่เราปรับไม่ได้คือเนื้อที่ตาค่ะ เราไม่สามารถยกตามาคู่กับคิ้วได้ ถ้าเราปรับแค่คิ้ว เนื้อที่ตาน้องอุ้มด้านนี้จะเหลือเยอะมากนะคะ ถ้าเราพยายามปรับเนื้อที่ด้านนี้ให้ต่ำลงนะคะ ตรงนี้ค่ะที่เป็นเนื้อที่นิ่มๆเนี่ย ทุกคนจะสังเกตนะคะ มันสักยากมาก สักไม่ติดลอกออกมาไม่ค่อยสวย เพราะตรงนี้มันไม่ใช่เนื้อที่คิ้ว มันเป็นเนื้อที่หนังตา เดี๋ยวด้านนี้เราก็จะทำตามโครงเดิมแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะอิงตามโครงเดิม เพื่อที่1ข้อดีของการรักษาขนคิ้วให้ได้มากที่สุดนะคะ หรือโครงคิ้วเดิมคือ คิ้วจะดูไม่แปลกค่ะ สองข้างจะดูเป็นทรงเดียวกัน ถ้าเรายกด้านนี้ขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมคะ คิ้วด้านนี้จะดูโก่งเลยนะคะ คิ้วด้านนี้จะดูโก่งทันที อีกด้านหนึ่งจะดูเป็นทรงตรง ด้านนี้จะดูเป็นทรงโก่ง คิ้วสองข้างดูเป็นคนละทรงกันนะคะ 2 เนื้อที่ตาด้านนี้เหลือเยอะด้านนู้นเหลือน้อย 3 นะคะ เวลาหลังลอกคิ้วจะอยู่ข้างบน ด้านนี้ต้องการออกนะคะ แล้วก็ต้องกันตลอดชีวิตเลย <laughs> กันตลอดเวลานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ควรนะคะ เราควรที่จะรักษาขนคิ้วจริงเราให้เยอะที่สุดเพื่อความเป็นธรรมชาตินะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะมาวาดให้ดูแล้วนะว่าตรงคิ้วเมื่อวาดออกมาแล้วของอุ้มจะเป็นยังไงนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นทรงคิ้วที่ได้ของน้องอุ้มนะคะ ทรงคิ้วนะคะ ในการออกแบบทรงคิ้วเนี่ยก็จะดูเป็นแบบนี้ทุกท่านยังไม่ต้องตกใจนะคะ อันนี้เป็นการร่างกรอบแนวเดิมนะคะของขนคิ้วเพื่อไม่ให้เกินทรงมันไม่ได้ใหญ่นะคะ เนื่องจากว่าตรงเนี้ย ด้านบนก็คือขอบขนคิ้วเดิมนะคะ ส่วนใหญ่ของลูกค้าก็อาจารย์ก็จะออกแบบตามขอบขนคิ้วเดิมของลูกค้าเลย ด้านล่างก็จะเป็นขอบโคนขนคิ้วเดิมเช่นเดียวกันนะคะ เนื่องจากการสักคิ้วลายเส้นเนี่ยเราต้องรักษาขนคิ้วจริงให้ได้มากที่สุดเพื่อให้มีความเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำใหญ่กว่าโครงคิ้วเดิมก็จะดูใหญ่เกินไปเนาะ หรือทำเล็กกว่าทรงคิ้วเดิมนะคะ เวลาลอกคิ้วสักก็จะไปอยู่ในทรงคิ้วเดิม ซึ่งมันก็จะดูเหมือนกับว่าเราเนี่ยไม่ได้สักนะคะ แล้วก็ของน้องอุ้มนะคะ เนื่องจากว่ายังใบหน้ารักสดใสเนาะแล้วก็เห็นสังเกตนะคะ อาจารย์จะไม่มีโหนกนะคะ คือจะทำการเกลาโหนกตรงนี้นะคะ ให้ดูโค้งมนเพื่อให้หน้าดูหวานนะคะทรงคิ้วทรงนี้เป็นทรงที่นิยมนะคะทำให้หน้าเนี่ยดูหวานนะคะ เนื่องจากว่าหางคิ้วไม่ได้ตัดจนกุดสั้นเนาะแล้วก็มีความย้อยลงมานิดนึง เกาหลีเลยค่ะ เกาหลีหวานๆคิ้วๆเหมาะสำหรับน้องอุ้มนะคะ โอเคค่ะสำหรับท่านใดที่อยากได้ทรงแบบนี้นะคะอาจารย์ก็จะออกแบบให้นะคะ สามารถแจ้งได้นะคะ จริงๆก็แจ้งได้ทุกทรงค่ะ จะออกแบบให้ตามโครงคิ้วเดิมและขนคิ้วเดิมของลูกค้า แต่ละท่านไม่เหมือนกันและไม่ซ้ำกันแน่นอนนะคะ
ตอนนี้ก็อยู่บนเตียงรอสักคิ้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ตื่นเต้นนิดหน่อยแต่ว่ามั่นใจว่าอาจารย์แอปต้องทำออกมาสวยแน่นอนค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับการสักคิ้วแบบ Hair Stroke กับอาจารย์แอปนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็แบบนี้เลยนะคะ สีคิ้วก็คืออาจารย์แอปก็จะเลือกให้เข้ากับสีผิวของเรานะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้แบบมานั่งสังเกตจริงๆเนี่ยแทบจะมองไม่ออกเลยนะคะ ว่าสักคิ้วมาขนาดสังเกตยังดูไม่ออกเลยค่ะ อยากให้ทุกคนเลือกดีๆดูรีวิวดีๆนะคะ แล้วถ้าอยากให้มั่นใจว่าแบบปลอดภัยแล้วก็แบบสวยแบบนี้จริงๆเนี่ยให้มาที่ CrystalCrown เลยค่ะ